นี่นะครับในแก้วใสนี่นะครับ อ่ะผมจะเริ่มจับแล้วนะคนแรกนะครับรางวัลปลอบใจ BSDP นะครับ อ่ะจับนะ จับไม่ขึ้น คนแรกที่ออกตายยุทธโอ้โหออกคนแรกเลย สวยโคตร ตายยุทธไปแล้วนะ ผมจะไม่มองแก้วนะครับ ท่านจุดนะครับอดนะครับท่านที่สองไปแล้ว มา ตายุทธได้ BSDP นะครับเอาที่บ้านได้เลยใครเนี่ยตาการ โอตาการโอด โอ้ยลุ้นเว้ยลุ้นเว้ย ลุ้นเว้ยคราวนี้ ใคร พี่เนลลี่ โอ้พี่เนลลี่โอด ใครเอ่ย คุณอาร์ตโอด อาร์ตนะครับใจด้วย แก้วอยู่นี่นะแก้วอยู่นี่แก้วอยู่นี่ ผมไม่มองนะ จะได้ โปร่งใส ใครวะคุณเลียม คุณเลียมสอง ไป ใครพี่ชัย เอาพี่ชัยโอ๊ต พี่ชัยเหลือใครเนี่ย โอ้โหพี่เนตยังไม่ออกเลย เซอร์กรโอ้โหอดนะครับ เซอร์กร อ่ะ ไม่ได้มองแก้วนะ ใครเนี่ยใครเนี่ย ท่านโจโอ้โห นึกว่าจะได้ ไปเหลือกี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้เหลือ7ท่าน ท่านโจไปแล้วใครเนี่ยป๊อกกี้โอ้โหอดอีก ป๊อกกี้เฮ้ย อ่ะ ใครอะ ญี่ปุ่นอดนะครับ เฮ้ยใครจะได้วะเนี่ย พี่ธเนศหนึ่งพี่เนศไปละอันหนึ่ง เหลือพี่ธเนศเหลือพี่เลียมเหลือปาเค เหลือพี่ชำนาญ เอาแกะไงวะเนี่ย ใครอะป๋าเคโอ้โหเกือบได้แล้วป๋าเค อด เอามา พี่ ใครวะโอ้โหพี่ธเนศอดนะครับ เหลืออยู่2คน คือพี่เลียมกับพี่ชำนาญ นะครับเนี่ยผมจับอย่างงี้เอางี้เอาอันเนี้ย อันนี้ได้ไม่ได้ดีอันนี้ได้แล้วกัน อันนี้ได้นะครับไม่เอาเนี่ยคนนี้ได้นะครับคนที่ผมจะจับต่อไปนี้เป็นคนที่จะได้รางวัลนะครับ ก็คือผมจับขึ้นมา2ใบเลยผมเอาใบนี้ได้รางวัล นะครับ เปิดเลยนะครับคนนี้ได้รางวัลนะครับ คนนี้ได้รางวัลนะครับ คือโอ้พี่ชำนาญได้รางวัลนะครับ โอ้พี่ชำนาญได้ตัวเจ๋งด้วย มาครั้งเดียวได้เลยหรือเปล่า โอเคขอบคุณนะครับคนนี้คนนี้ก่อน เฉลยคนนี้ก่อนนะครับคนนี้พี่เลียมนะครับ อดนะพี่โหเกือบได้แล้ว นะครับพี่ชำนาญได้ไปนะครับ ยังไม่มีนะ โอเคครับ